ป้าผมก็เห็นมันแตกเลย
ทำไมมันถึงแตกทำยังไงมันแตก
ไม่รู้
โอ้ยล้างรถแต่ละเทื่อนี่สายยางแตก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ โอ้ยตะลุตูนแท้น้องกู
เละ
ล้างรถผู้เดียว
แค่ท่ออะยังเละอะคือ
คือได้ล้างรถผู้เดียว คือได้ล้างรถผู้เดียว
ก็ รถเจ้าของมีเจ้าของเดียว
รถเจ้าของเนาะ
ก็ต้องล้างคนเดียวแหล้วเนาะ ไม่ได้มีสองเจ้าของพี่
ล้างรถนี่เตรียมโบกมือ bye bye ค่ะพี่น้อง bye bye
ไลฟ์สดนะพี่
บอ <laughs> ถ่ายคลิป ขี้ข้านไล่แม้มันห่อนเนาะ อากาศมันห่อนบ่เครื่องมันห่อนไว้
น่าจะมีคนไลฟ์สดเนาะ
เอาคันไล่สดดีกว่าสัน ดูพี่นนท์รถดำซิ่งล้างรถนะคะ
รถน้ำซิ่งอะไรมีฝาอยู่ตรงไอ้นั่น
ไหนนี่ก็มี FC ตัวน้อยดับป่องดับแปง
ฝาสีฟ้าหน่อย
เอากันกระแทกพ่จักบอกกันกระแทกสมัยใหม่
ก็หูจักดอก
เนาะ
ไหนอ่ะว่าคือจักดอก
มาหุ่นจักดอก
พูดไม่เป็นพูดไปอย่าง
พ่อตาบอกว่า นนล้างรถสิไปไสวะสัน เอ้ยก็เลยว่าล้างรถอันไปเล่นดิน มันจะไปวิ่งไหน วิ่งแถวนี้แหละโอ้มันไปไกลแท้วะสันเพิ่นว่า
นอนดินเต็มท่อรถเลย
ไปนอนไปนอน
มีก้อนหินด้วยเนี่ย
โอ้พี่ก่อนผมจะอันนี้ผมก็วิ่งอยู่ไกลอยู่แล้ว
เออเนาะ แกก็บอกว่าอู้ไปวิ่งไกลแท้นะคะทุกคนแบบแกด้วยความที่ว่า แกไม่อยากให้ไปวิ่งไกลนะคะ
เอาดินออกให้หมดไป ถ้าเอาดินออกให้หมดเดี๋ยวเลี้ยงน้ำเร็ว
นี่ไง ดินออกให้หมด
แกไม่อยากให้ไปผม
ใช่
นี่
จังใดก็ต้องไปมันคืองาน
มันคืองานนะคะก็ต้องไปเนาะ
ใช่อะไรหรอก อยู่บ้านไม่มีเงิน พูดความจริงเลย
อยู่บ้านไม่มีเงินนะคะนนท์บอก
อยู่บ้านมันไม่มีรายรับอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ว่าทำ YouTube จะได้เงินนะครับจะได้เงินดีมันก็ได้เงินดีอยู่แต่มัน
เราอยากมีรายได้เสริมเข้ามา
ไม่พออ่ะพี่จริง
เราอยากมีรายได้เข้ามาหลายๆทางอ่ะทุกคนไม่ใช่ว่า
YouTube
ทางเดียว
มันไม่พออ่ะสำหรับผม YouTube อ่ะมันได้แค่ ซ่อมรถจ่ายงวดรถแล้วก็ค่ากินแค่นั้นแหละส่วนค่าอย่างอื่นอ่ะไม่ได้เลย
จิตปะทะแล้วก็ไงจะเก็บเงินแต่งเมียนะทุกคน
หลายอย่างอ่ะ
หลายอย่างครับ
YouTube มันก็ได้แค่ ช่วยเราอ่ะ
ทำไมมันมีดินเยอะจังอะพี่นนท์
ช่วยให้อยู่รอดไปวันๆนะไม่ได้ว่าจะ ได้มันไม่ได้ใช้เงินไง YouTube อ่ะ เงินเราไม่ได้ใช้เงินเราไว้แค่ไว้อยู่รอดอ่ะ
มาล้างมือ โอ๊ย เอาน้ำเข้าท่อดีกว่า
ก็ประมาณนั้นนะคะ โบก็ได้เงิน YouTube มาโบก็ จัดสรรปันแบ่งหนึ่งก็คือแบ่งเป็นเงิน ซื้อของขวัญให้ตัวเอง
เข้าไปลึกแล้วอ่ะ
เช่นทอง
มันเข้าไปก้อนหินอยู่ในนี่ด้วยเนี่ย
เช่น สองเอาไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ
ล้างมือให้หน่อย
3
ปึ๊บเลย
ก็เอาไว้ซื้อของใช้ที่จำเป็น
น้ำขังเต็มปึ๊บเลยนะคะจะจับน้ำให้ดู
มันก็จำเป็นอะค่ะทุกคนคือเราเป็นหนี้เราก็ต้องจ่ายนะ
เอาล้างตรงนี้แล้ว
เราไม่ใช่ว่า เป็นหนี้เราไม่จ่ายนะเป็นหนี้เราจ่าย
เป็นนี่มันต้องจ่ายตลอดพี่
แต่ว่าเงิน YouTube คือรายได้เสริมค่ะเงินหลักโบมาจากพี่นก <laughs> แล้วตอนเนี้ยโควิดเนาะแล้วมันจะไปวิ่งงานไหนได้อะทุกคนคิดดูสิ
รถ แล้วยิ่งโรคควายด้วย
โรคควายอีกอะเนาะ
โควิดไม่เท่าไหร่หรอกไม่กระทบหรอก
ใช่โรคควายอะ
แต่โรคควายมันกระทบ
คือเราทำมาหากินกับวัวกับควายนะทุกคนแล้วโรคมันมาเยอะนะ
ใช่ แล้วมันเป็นเราเป็นโรคก็เลย
เปิดตลาดแล้ว ไม่มีเงินแล้ว
กระทบเลย
อันนี้ก็ลูกพ่อค้าวัวควายนะคะเนี่ยที่มาเนี่ยสาวกิฟนะคะนู่นคนหนึ่ง กับน้องชาย
มีตังค์แล้ว
รถดำไม่ค่อยกระทบหรอกมันไม่มีดินมันโล่งไง
เออใช่
หัวมันเป็นโรคนะ
รถขนดินไม่มีโรค
รถมันไม่มีโรค
ไม่ ขนดินอะ
ดูน้ำเต็ม
ขนได้ตลอด
ไม่แต่วิ่งงาน
หน้าเนาะหน้าร้อนหน้าฝนหน้าอะไรขนได้แต่คุณหน้าฝนแล้วก็ไปขนหินเนาะตอนปีนั้นเนาะนนไปขนหินเนาะ
ที่แล้วอ่ะ
ใช่ครับไปขนหินแล้วฝนหมด
อุ้ยแต่ขนหินตอนนั้นได้เงินเยอะ แต่ถ้าขนหินตามวิ่งตามส่งแบบ เททำแบบหน้าบ้านอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้เงินหรอกเที่ยว
บ่
500 1,000ถ้าเหลือนะเหลือ
500ลูก ไปโดนท่อทำไม
มันได้แค่แบบ มันไม่ได้อะ
เงืออยากข่อยพี่น้อง
ขนหินมันสบายนะพี่แต่ว่ามันไม่ค่อยได้เงิน
บ่
มันสบายที่ว่ามันไม่ค่อยช้ำรถพอเราวิ่งทางไกลมันก็ไม่ได้ลงหลุมไม่ได้อะไร
เป็นไรเมื่อกี้ไอ้ที่ยังไม่เจ็บ
ไปวิ่งงานนี่บอกสานุ่นยัง
บอกแล้ว
ว่าไง
ไปวิ่งงานเด้อ บ้านกูอ่ะ
แล้วว่าไง แล้วสานุ่นว่าไง
ไม่ไหว
บอก เตรียมแพ็คของเลย
ไอ้โมขาเปื่อยแล้ว
ไปพรุ่งนี้เช้าอ่ะ
ไปพรุ่งนี้เช้านะ
บอกลูก
แล้วที่นอนทำไมไม่เอามาซักก่อน
ไม่ทันเนาะกระทันหันพี่
คือน้องจะไปวิ่งงานนะคะทุกคน
อย่าเล่นอย่าเล่น
ไปทีมงานไหน
เสียหกอะไรนะชื่ออะไรนี่แหละ จำชื่อทีมงานไม่ได้อะไร
เสียหก อยู่บ้านกวด
อยู่สายโท9
สายโท9เหรอคะ
ติดกระดงรักนี่แหละ
ท่อมันรั่ว
อ๋อติดกับดงรักนี่บ่ ไปนอนบ่อนะคะทุกคนไม่ได้วิ่งกลับมานะเนื่องจากว่าน้อง ไปหาเงินนะพี่น้องดามากบักคอนใส่หวงปอกเอา
ใส่ เวลาเบิ้ลใส่
คือนุ่นน่ะ
เวลา ไอ้
มันเป็นผู้หญิงอะทุกคนเข้าใจไหม
หม้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เข้าใจอยู่ว่าเป็นผัวเมียกันไปวิ่งงานได้
มันไม่รั่วใช่ไหม
แต่ทีมงานมันไม่ใช่มีแต่เพราะเราสองคน มันมีผู้ชายอื่นแล้วผู้หญิงมันจะไปเข้าห้องน้ำไหน จะไปอาบน้ำไหน มันไม่เหมือนผู้ชายนะ แล้วอีกอย่าง นุ่นก็ นุ่น
ถ้าจะไปวิ่งอ่ะมันมี อยู่เพราะว่ามันติดกับบ้านพี่บอย
เออ
แต่ พ่อแม่ก็จะให้ไปไหมล่ะ
ก็นั่นแหละ
เพราะว่าไปอยู่มันก็ไม่ได้สบายเนี่ยเหมือนอยู่บ้านไง
อย่าไปเรียกเดี๋ยวมันพัง
เออ ถ้าอยู่บ้านก็ช่วยแม่นะคะ ช่วยแม่ขนวัวขนควายได้
ใช่
ก็ไม่ใช่ว่าจะนอนอยู่บ้านเฉยๆเนาะมันก็โอเคไปอีกอย่างหนึ่งพ่อหานนกับแม่ไปขนเงี้ยก็โอเคนะ
พอภาระ ผมไปผมก็ไปอยู่บ้านพี่บอยนะนี่
อ๋อ
ไปอาบน้ำไปอะไรอาจจะนอนบ้านแกบ้างแต่ส่วนมากนอนบ่อ เพราะว่าเขานอนบ่อกันเดี๋ยวเขาหาว่าไม่นอนบ่อ
อืมนั่นแหละ
เราต้อง ถ้าเราไปอยู่กับทีมงาน แบบไกลๆบ้านแล้วก็ต้องนอนบ่อเขา เผื่อเขาแบบคุยที่เทงงานอะไรตอนคืนเราไม่รู้ไง
ใช่
เรามาถามตอนเช้าเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
อืม
ส่วนมากมีแต่คนกินเหล้าเนาะเขาสั่งตอนเช้าเนาะ
จ้ะ
คุณไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก <laughs> ยิ่งทีมงานนั้นโห
ไปพรุ่งนี้เช้ารอแพ็คของเลย
ชนะ
ลาลูกยัง ลาลูกยัง
โอ้ ลาแล้วบ๊ายบาย
ลาลูกบราวนี่ยัง
ลาแล้ว
คอยออกมานะ ถ่ายคลิปไว้หรือยัง
ยัง
<laughs> เดี๋ยวไม่ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยวส่งไปให้ดูทุกวัน
กลัวแต่เจ้าของมันไม่ให้อาหาร
<laughs> อะไรนะ
กลัวแต่เจ้าของมันไม่ให้อาหารขนาดวันนี้ยังไม่สนใจเลย
<laughs> ให้
ใช่แต่มันต้อง
ขอล้าง
วันนั้นแม่ก็ให้ก่อนแล้วอ่ะ
ก่อน
วัวมันเหลือคอกน้อยแล้วอ่ะแกก็ไม่ค่อยจะดูแล้วแม่
อ่า
มันเหลือ3 ตัวเองไง
อืม
แล้ว ไอ้เบานี่ไม่ได้ผูกเชือกมันก็ไปแย่งตัวอื่นกินหมดแล้วค่อยมากินของตัวเอง
มันก็ฉลาดด้วยล่ะ
ไล่ตัวอื่นให้มันได้กิน
อืม
แล้วมันไปเดินไปตรงอื่นไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันโดนผูกเชือกไว้ มีแต่บาวนี่เลยเดินไปเดินมาอยู่นั่นเลย
<laughs>
ตัวเมียตัวเดียวเนาะ
ค่ะก็คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยนะคะ ก็สรุปนะคะ น้องล้างรถไปวิ่งงานค่ะ บ้านกรวดนะคะพรุ่งนี้เช้าเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ